คืนวันนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ช่วงประมาณตี 3คือเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ได้เห็นทหาร4นายได้ยืนถือดาบยืนล้อมเห็นช่วงขา แล้วท่านเป็นทหารเก่าพระเจ้าตากอาตีตังท่านมีญาณอย่างรู้ตรงนี้ นะอภิญญาของท่านนะเล่าให้ฟังเนาะท่านเสกพระออกจากกระดาษมาเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
สวัสดีครับั
สวัสดีคร บต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการจูนเต้ลู
เจอกันเราสองคนนะครับ จูนเต้ลู เหมือนเดิมนะสวัสดีครับอาจารย์จูนครับ
สวัสดีเต้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็โอ้โหเหมือนเดิมนะฮะจูลเต้ลูของเราวันนี้
ถูกต้อง
ตามพี่จูนมาเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ว่าจะวัดไหนจะความรู้เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่องใดถามอาจารย์จูนได้แต่วันนี้ผมตามพี่จูนมาถึงนี่วันนี้มาฝั่งธนเลยนะ
หลายคนคงยังไม่รู้นะนี่วัดไหนจริงๆก็เหมือนกันแต่ที่ยืนอยู่นี่คือวัดเทพพล
ฮะ ครับ วัดเทพพล
อยู่ที่ฝั่งธน
ย่านพลานก
ย่านผ่านนก
ย่านพลานกฝั่งธน เดี๋ยวนะย่านฝั่งธนเนี่ยคือใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นดินแดนของกรุงธนบุรีดินแดนของพระเจ้าตาก
ถูกต้อง
เห็นบอกว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมและผมนะครับพี่จูนเนี่ยจะพามาสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ใช่
พี่ฝั่งธนวัดไหนไม่ทำพระเจ้าตากสินบ้างอะ
ไม่มี
<laughs> แล้วทำไมต้องมาวัดนี้ด้วยอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมที่วันนี้จะต้องมาเพราะว่าวันนี้จะมีพิธีบวงสรวงและเทหล่อองค์พระเจ้าตากสินนั่งบัลลังก์ขนาด60 นิ้ว
ฮะ
แล้วมีที่มาที่ไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะสร้างองค์หน้าบัลลังก์ก็สร้างนะ พระอาจารย์เอ๋ซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดเทพพลท่านเล่าให้ฟังบางช่วงบางตอนว่าท่านนิมิตฝัน
ฝันว่า
เดี๋ยวค่อยไปถามพระอาจารย์เล่าดีกว่าแต่ท่านบอกท่านฝันก่อนว่าให้สร้างปางเนี้ยเอามาประดิษฐานที่วัดเทพพล
ซึ่งปกติแล้วนะครับที่วัดเทพพลเนี่ยผมเชื่อว่าเรียกว่าพุทธศาสนิกชนหลายๆคนแล้วกันนะ แล้วก็มีความศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็จะมาสักการะพระเจ้าตากสินที่วัดเทพพลอยู่แล้ว
ถูก
ปุ๊บพับปุ๊บพับโบกธงสะบัดธงธง
สะบัดธงสะบัดธงธงแห่งชัยชนะ
ชัยชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำมาค้าขายคุณจะทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่มีแต่ชัยชนะประสบความสำเร็จหลายคนประสบความสำเร็จไปแล้วด้วยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินที่ทรงม้า
ใช่
แต่วันนี้เป็นวันสำคัญจะมีการหล่อองค์ประทับบัลลังก์นั่นเหรอครับ
องค์ประทับบัลลังก์ แล้วกิจกรรมวันนี้จะมีทั้งบวงสรวงทั้งพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์
ครับ
แล้วก็มีโรงทาน
ฮะ
มีกิจกรรมต่างๆมากมายมีซุ้มดูดวงฟรีด้วยเพ้ราะฉะนั้นนี่ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวฝนจะตกซะก่อนเรารีบไปเลยดีกว่าเต้
โอ ผมรู้อีกอย่างหนึ่งพี่จูนที่พี่ชวนมาที่นี่เนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ
ที่ต้องมาสักการะพระเจ้าตากที่นี่
ทำไม
เพราะว่านี่คือ สร้างด้วยคนที่ทนไง
คนที่ทนก็ฝั่งทนก็ถูกต้องแล้วไง
คนที่ทนหมายความว่าคนที่ทนนะพี่
ยังไงวะ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อดทนนี่เหรอ
เดี๋ยว มุกขอเล่นสักมุกหนึ่ง
เอาสูงลงมา ตามไม่ทัน
เอา เดี๋ยวเป็นว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหมีหลากหลายพิธี นะเอาตั้งแต่เช้าเลย
ไป
แล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แต่ที่กูรู้แน่ๆวันนี้
ว่า
ต้องอดทน
เพราะที่นี่คือ
วัดเทพพล ไปตามมา
ไม่ใช่ มาตามมาดูดีกว่า
ขอเจริญพร อาตมาชื่อว่าพระครูพิเชษฐ์พรากรเจ้าวาดวัดเทพพล วันนี้ก็จะมาเล่า เรื่องเกี่ยวพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เกิดขึ้นณวัดเทพพล ความเดิมคือที่มาที่ไป ทำไมถึงมีพระเจ้าตากสินณวัดเทพพลแห่งนี้ ครั้งหนึ่งอาตมาได้เดินทางไปที่ขุนเขาพนม นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เดินทางไปกับครูบาอาจารย์ ก็ไปที่นั่นอาตมาก็ไม่ได้ทราบว่าที่นั่นมีประวัติเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่ด้วยพระอาจารย์ของอาตมาเอง ขอไม่เอ่ยนามแล้วกัน ได้นำอาตมาไปที่ขุนเขาพนมเพื่อไปอัญเชิญอัฐิพระเจ้าตาก ในความรู้สึกของอาตมาคิดว่าอัฐิพระเจ้าตากเนี่ย ที่มาที่ ไปเป็นอย่างไร นะก็โดยเหตุว่าตอนนั้นอดีตเจ้าวาด ของขุนเขาพนมคืออาจารย์อำนวย ปัจจุบันท่านได้ลาสิกขาไปแล้ว นะเหตุการณ์ณตรงนั้นได้ไปอัญเชิญอัฐิพระเจ้าตากอาจารย์อำนวยเนี่ยได้นำอัฐิ ออกมาให้กับอาตมาได้ชมแล้วก็ได้เห็นว่า อัฐิพระเจ้าตากเนี่ยมาเป็นมาอย่างไร คือมีเหตุอยู่ว่า สมัยก่อนเนี่ยจะมีหลวงปู่อยู่องค์หนึ่งที่อยู่จันทบุรี ได้นิมิตอยู่ 3-4 ครั้ง นะโดยนิมิตนั้นเล่าคร่าวๆว่าพระเจ้าตากได้มาตามให้ ไปนำอัฐิที่อยู่ขุนเขาพนม นะแล้วตัวหลวงปู่องค์นี้ท่านได้เดินทางไปขุนเขาพนมและได้นำอัฐิออกมา แล้วมอบให้อดีตเจ้าวาดองค์นี้คืออาจารย์อำนวย คืนวันนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ช่วงประมาณตี 3อาตมาก็นอนอยู่หน้าหิ้งพระ ที่ศาลาก็คือกุฏิอดีตเจ้าวาดองค์นี้อาจารย์อำนวย ก็นอนอยู่พระหลายรูปโดยมีครูบาอาจารย์นอนอยู่ด้วย ช่วงประมาณตี 3เกิดเหตุการณ์คือเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น นะครับ ก็ได้เห็นทหาร4นายได้ยืนถือดาบยืนล้อม นะตัวอาตมาครึ่งหลับครึ่งตื่นในการมุมมองตรงนั้นนอนตะแคงเอียง และเห็นทหารสี่นายยืนล้อมอาจารย์ของอาตมา ยืนล้อมถือดาบเห็นช่วงขาแต่ไม่เห็นช่วงลำตัวเห็นช่วงขายืนล้อมอยู่ ก็มีพระตรงนั้นเห็นด้วยกัน 3-4 รูป นะครับแล้วก็ตอนเช้าก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเห็นแบบนี้เหมือนกันไหม สุดท้ายเห็นเหมือนกัน นะครับและอดีตเจ้าวาดอาจารย์อำนวยก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อใดที่นำอัฐิพระเจ้าตากออกจากสถานีไปแล้ว จะมีทหารสี่นายคอยดูแลปกปักรักษา ทุกครั้ง วันนั้น อดีตเจ้าวาดอำนวยท่านก็มอบอัฐิให้อาตมา โดยมีครูบาอาจารย์เนี่ยท่านให้อาตมานำมา โดยที่อาตมาบอกว่าอาจารย์ผมจะไปทำอะไร ท่านบอกเอาไปเถอะนะพอกลับมาถึงกรุงเทพมาถึงวัดเทพพลเนี่ย ตกกลางคืนคืนนั้นที่กลับมา เห็นทหารสี่นาย ช่วงเช้าตอนประมาณสักตีสี่ คือเป็นเครื่องยืนยันว่าทหารสี่นายนี้ได้มาดูแลปกปักรักษาอัฐิของพระเจ้าตาก นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยัน และเป็นเหตุการณ์ที่อาตมาได้คิดว่า ครั้งหนึ่งที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยมีครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่าที่นี่ เมื่อ200กว่าปี สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยได้เสด็จมาณสถานที่นี้มารวบรวมไพร่พลส่วนหนึ่ง ในการที่ไปตีกรุงศรีอยุธยาครั้งสุดท้าย ได้รวบรวมไพร่พลแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาทำเชือกหนังผูกคอม้า เป็นที่ยืนยันแต่ครูบาอาจารย์เล่าว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าตากมาที่มาอธิษฐานอยู่หน้าต้นโพ ว่าถ้าชนะ กลับมาครั้งนี้จะ หล่อพระพุทธรูปทองคำ3 องค์ แต่นั่นคือเป็นสิ่งยืนยันอยู่อย่างหนึ่งว่าพระพุทธรูปนั้นตอนนี้เหลืออยู่ปัจจุบัน1 องค์ โดยเหตุการณ์แบบนี้ ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังด้วยอตีตังคณาสยาน เล่าให้ฟังว่าที่นี่พระเจ้าตากได้มาอธิษฐานและได้มาหล่อพระทองคำเอาไว้ จึงเป็นเหตุปัจจัยว่าได้มาสร้างองค์ขี่ม้าทยานศึก องค์นี้ได้ทำการหล่อเมื่อวันที่6พฤศจิกา เกิดขึ้นที่นี่และวันที่หล่อเสร็จแล้ววันที่ประดิษฐานได้นำอัฐิพระองค์ท่านบรรจุไว้ตรงหมวกพระมาลาณสถานที่ตรงนี้ ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าครั้งหนึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยได้เดินทางมาอธิษฐานและมารวบรวมไพร่พลณสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่านอกตำรา นะครับเป็นนอกตำราที่เกิดขึ้น ที่ณสถานที่อย่างนี้จึงเป็นที่มาที่ไป จึงได้เห็นอนุสาวรีย์หรือ พระเจ้าตากสิน นะทรงมาณปัจจุบันนี้ได้มีการหล่อเพิ่มขึ้นมาเป็นองค์นั่งบัลลังก์ โดยเหตุปัจจัยว่า มีโยมมาอุปถัมภ์อุปถากในการเป็นเจ้าภาพ โดยมีการกำหนดหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อวันที่ 31 พฤษภาได้ทำการหล่อ 60 นิ้ว และ เมื่อหล่อเสร็จแล้วจะทำการอัญเชิญพระองค์ท่านมาวันที่ 21 พฤศจิกายน ในการอัญเชิญทำพิธีอัญเชิญจะมีขบวนแห่ ที่ถนนอังสะพร้อมด้วยลูกหลานอีกหลายท่านหลายคนมาร่วมขบวนแห่ในวันนั้น และพอดีอาตมาได้ เป็นพระครูสัญญาบัตรนะจะรับเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ก็จะทำพิธีการฉลองวันที่ 22 พฤศจิกา ก็เป็นการบอกบุญเชิญชวน นะลูกหลานพระเจ้าตากสินมหาราชได้มาร่วมอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเข้าสู่วัดเทพพลในวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นะครับก็เชิญชวนแล้วกัน คนส่วนมากที่เข้ามานะครับมาสักการะบูชาองค์พ่อตากสินเนี่ยพิธีการง่ายๆคือมารายงานตัวแล้วบอกกล่าวเรื่องราวว่าจะทำอะไรหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างจะขายที่หรือการงานหรือค้าขาย หลายคนหลายท่านที่มาขอองค์พ่อตากสินรายงานแล้วสำเร็จดังเช่นขายที่ก็จะมีการนำนางรำมาแก้บนก็มีหรือมาจุดประทัด ในการแก้บนก็มี ฉะนั้นพิธีการต่างๆนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านถ้าต้องการขอบารมีพระองค์ท่านมาณวัดเทพพลแห่งนี้จะได้สำเร็จดังใจปรารถนาโดยกล่าวคำรายงานตัวและบอกจุดประสงค์ว่าจะทำอะไรสิ่งนั้นก็จะสำเร็จโดยฉับพลันทุกประการขอเจริญพร มีองค์นี้ พระมหาสุรศักดิ์ใช่ไหมแล้วก็มาอีกองค์หนึ่งเนี่ยนั่งอยู่เนี้ย เนี่ยองค์เนี้ยที่นำเราไปรับอัฐิพระเจ้าตากแล้วท่านเป็นทหารเก่าพระเจ้าตากอติตังท่านมีญาณอย่างรู้ตัวนี้
วิญญาณนะ
ใช่ก็บอกให้โยมจูนฟังว่าท่านไม่ยอมเปิดตัว ก็บอกว่าเนี่ยกระดาษแค่เนี้ยท่านเอาพระ เราเอาไปหาท่าน นะอภิญญาของท่านนะเล่าให้ฟังเนาะ เราเอากระดาษเป็นรูปพระธาตุทิพลชัยอ่ะ ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเงี้ย ท่านเสกพระออกจากกระดาษมาลอยขึ้นมาจากกระดาษ เราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยอันนี้ที่เราเห็นอภิญญาของท่าน เราถึงนับถือท่านเพราะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่ แต่ท่านไม่ค่อยแสดงตัวเมื่อก่อนเนี่ย ลูกศิษย์แถวนี้เราพาไปอ่ะจะเห็นอภิญญาของท่าน ธงพิชัยสงครามเนี่ยควรจะนำไปติดนะครับหน้าบ้านหรือหิ้งพระหรือในบ้านเพื่อปกป้องคุ้มครองนะครับป้องกันอันตรายจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแล้วก็เป็นโภคทรัพย์ในตัวด้วย นะครับใน ออนไลน์จะมีบอกไว้ว่าธงพิชัยสงครามนั้นมีคุณอย่างไร เปิดพิมพ์เข้าไปว่าธงพิชัยสงครามจะบอกหลวงพ่อจะบอกไว้ นะครับคร่าวๆนะครับลองไปติดตามดูแล้วกันนะนำไปแจกทางใต้10,000 ผืนนะครับจริงๆอ่ะทำมา 30,000 ผืนตอนนั้นยังไม่มีปัจจัยหรอกแต่มีคนมาเป็นเจ้าภาพให้ทำมา 30,000 ผืน 10,000 ผืนเนี่ยไปที่ทางใต้ให้โยมไปแจกทหารทางใต้ ส่วนอีก10,000 ผืนเนี่ยไปอุบล นะครับตอนนี้ไปอุบลแล้วไปแจกทหารขออวยพรให้ทหารที่ปกป้องดูแลชายแดนของประเทศไทย เมื่อมีธงพิชัยสงครามมีแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย อันตรายทั้งปวงด้วยบารมีของสมเด็จพระปฐมด้วยบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำของครูบาอาจารย์ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีสวัสดีขอเจริญพร
เอาล่ะนี่แค่คือน้ำจิ้มส่วนแรกเท่านั้นเองนะครับสำหรับที่วัดเทพพล
ได้ยินเสียงป่ะ
ชยันโต
เริ่มชยันโตบางส่วนแล้ว
เริ่มสวดแล้วนะฮะพิธีทั้งหมดทั้งมวลตอนเช้าเนี่ยนะครับตอนนี้มาถึงช่วงบ่ายแล้วแต่ช่วงบ่ายตอนนี้เนี่ยก็คือไฮไลท์สำคัญจะมีการเททอง
ถูกต้อง
หล่อองค์สมเด็จ พระเจ้าตากสิน
นั่งบัลลังก์
นั่งบัลลังก์นะฮะอยากให้ดูรายละเอียดกันมากเลยแต่ว่าวันนี้เวลาหมดเวลาจริงๆนะฮะต้องคอยติดตามมาต่อใน EP หน้าว่ามีทีเด็ดยังไงผมบอกเลยว่ามีของดีติดไม้ติดมือแน่นอนด้วย
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้เราสองคนที่วัดเทพพลลาไปก่อนกับจูลเต้ลูเจอกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ไปพี่ต้องเข้าพิธีได้ใช่ไหม
ไปเข้าพิธี
ไป